สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้ผมจะพามา ล้างท่อตัน เป็นอ่างอันนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับอาการก็ประมาณนี้ นะครับเวลาเราเปิดน้ำมันจะตัน ผมจะใช้เป็นยาตัวนี้นะครับราคาถูกมากนะครับ10 กว่าบาทเองสั่งใน Lazada เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันก่อนนะครับ เปิดขึ้นมา อันนี้ไม่มีพลาสติก ปิดไว้นะครับ มันตรงฝามันก็จะเป็นเหมือน เชื้อรา คิดว่าน่าจะเป็นตัวกรดของยา ป้องกันท่อตันนะครับมันกัด นะครับจะอยู่ไม่เต็มกระปุกนะครับประมาณเลยครึ่งมานิดนึง ผมดูแล้วนะครับคล้ายๆกันกับโซดาไฟบ้านเรานี่เอง แต่ว่ามันไม่มีกลิ่นเหมือนกันกับโซดาไฟเลยครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมได้ทำการเปิดน้ำใส่ในอ่างล้างมือมันก็จะไม่ไหลมันก็จะตันเป็นแบบนี้นะครับ ด้วยเศษอาหารหรือว่าคราบสกปรกต่างๆมันไปอุดตัน วิธีการของเขานะครับเขาให้ใช้เขาไม่ให้เปิดน้ำแบบนี้นะครับแต่ที่เนี้ย ในกรณีหน้างานจริงๆ ถ้าเกิดเราเปิดน้ำไว้แล้วนะครับมันก็จะถ้าเกิดว่าไม่ต้องการดูดออกมันจะได้ไหมผมจะมาลอง ไม่ดูดออกก่อนนะครับก็คือว่าจะเทลงไปเลย มาตอนนี้นะครับ เราก็จะทำการ เทลงไปเลย เทลงตรงที่ น้ำมันจะต้องไหลนะครับให้ตัว ผง กันท่อตันเนี่ยมันไหลลงไปในท่อนะเทไปสักครึ่งหนึ่งก่อน แล้วเรามาสังเกตอาการกัน ความเป็นจริงแล้วนะครับในคู่มือผม ลองอ่านดูเขาให้ ดูดน้ำออกให้หมด แล้วก็เท ตัวผงไอตัวกันทอดไอเศษอาหารตันท่อเนี่ยนะครับลงไปก่อนแล้วก็ต้มน้ำร้อนแล้วก็ราดลงไปนะครับอันนั้นจะเห็นผลมากกว่า แต่ในกรณีที่เรา ไม่ต้องการที่จะดูดน้ำออกนะครับหรือว่าไม่สะดวกที่จะดูดน้ำออกแล้วอีกอย่างหนึ่งผมอยากลองด้วยนั่นแหละว่า มันจะได้ผลไหมนะครับก็ เรามาดูกันนะครับ ผมว่าก็อาจจะเห็นผลอยู่นะแต่ว่ามันอาจจะต้องเปลืองตัว ยาหน่อยนะครับตัวน้ำยาตัวผงนี้หน่อย แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้น้ำร้อนอ่ะคิดว่ามันน่าจะ work กว่า ก็มาดูกันครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I Have a taste, all the highs and the lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
ผมว่าก็เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ขนาดเราไม่ได้ทำตามกรรมวิธีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำตามกรรมวิธีเลยนะครับ เทลงไปตอนที่ ไม่มีน้ำหรือว่าดูดน้ำออกให้มันแห้งๆนะครับ เราเอาผงเทลงไปนะครับ แล้วก็น้ำร้อนราดลงไป รับรองว่าแป๊บเดียวนะครับ
As you fade
แต่สำหรับใครไม่อยากดูดน้ำออก ไม่อยากต้มน้ำร้อนก็ทำตามคลิปวิดีโอได้เลย
As you fade away.
มาถึงตอนนี้นะครับก็ มันก็ยังไหลช้าอยู่ แต่ว่าก็เริ่มดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะเหลือ ไว้ติดก้นกระป๋องนิดนึงนะครับ ผมก็จะเทใส่ตอนที่น้ำมันแห้ง หลังจากน้ำมันแห้งปุ๊บ เราก็จะมาเทใส่ซ้ำไปอีกนะครับ รอบสุดท้าย ปิดฉาก รอบนี้ก็น่าจะ เต็ม 100% แล้วครับ ผมจะทำการเปิดน้ำใส่นิดนึงก่อนนะครับ เพื่อให้มัน ตัวน้ำยามันละลายลงไป แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักหนึ่งเพื่อให้มันไปกัดเศษอาหารให้มันอ่อนตัว ค่อยเปิดน้ำ ไล่ออกไปอีกทีหนึ่งครับ หรือว่ารอบนี้คุณจะต้มน้ำอุ่นมาใส่ก็ได้นะครับ มันน่าจะ ดีกว่า ตอนนี้ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับ ทะลุทะลวง 100% ไปเลย ในราคา 10 กว่าบาท ท่านใดที่สนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ ในอินเทอร์เน็ตเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ไว้ด้านล่างสำหรับคลิปนี้ ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ